สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือต้นตีนตะขาบหรือต้นบันไดเศรษฐีบันไดสวรรค์นะคะ ต้นนี้เนี่ยหลังจากที่เราตัดไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ได้ตัดอีกแบบว่านานมาก ตอนนี้ต้นเขาก็ยืดยาวไม่สวยแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการตัดใหม่เพื่อที่จะชำนะคะ วิธีการตัดของเราก็คือเราจับต้นรวบแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมมีดนะคะ ตัดลงไปเลยค่ะ ก็คือเราจะตัดให้ทุกทุกกิ่งนะคะ สั้นเท่ากันหมดแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเวลาที่เขาแตกยอดใหม่เนี่ย ก็คือเขาก็จะได้แตกยอดออกมาพร้อมกันพรึบแล้วก็สวยด้วยนะคะ หลังจากที่ตัดแล้วเนี่ย ก็เอาไว้ร่มๆ อย่าเพิ่งให้โดนฝนประมาณสักเจ็ดวันก่อนได้ค่ะและส่วนที่เป็นส่วนยอดแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาส่วนนี้แหละมาชำใหม่ เดี๋ยวมาดูวิธีการชำให้สวยๆ แล้วก็งามๆกันค่ะ สำหรับวิธีการชำถ้าเป็นต้นยืดยาวแบบนี้ ดาวก็จะตัดออกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วดาวจะตัดใบตามลำต้นด้านล่างออกแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าส่วนนี้เนี่ยเราจะปักชำลงไปในดินค่ะ เราจะไม่ให้มีใบติดลงไปในส่วนที่เราปักลงไปในดินนะคะ เพราะว่าส่วนที่เป็นใบอาจจะเน่าได้ค่ะ ซึ่งแต่ละต้นแต่ละกิ่งที่ได้มาก็คือรู้สึกว่าจะเป็นกิ่งที่ยาวมากๆต้องตัดทุกกิ่งเลยนะคะ ส่วนที่เป็นส่วนยอดแบบนี้จะสวยค่ะ แต่ถ้าส่วนไหนที่เป็นส่วนที่เราตัดด้านล่างแบบนี้ ดาวก็ใช้นะ แต่เราต้องปักชำให้เขาแตกยอดใหม่ เขาถึงจะสวยค่ะ ไม่เหมือนส่วนยอดแบบนี้ก็คือสวยเลยค่ะ หลังจากที่เราตัดใบส่วนลำต้นด้านล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดาวก็จะวางไว้ให้ยางแห้งก็ประมาณสักครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ ทีนี้เราก็มาเตรียมดินกันก่อนนะคะ ดินที่ใช้ท่านผู้ชมอาจใช้เป็นดินถุงหรือดินหมักก็ได้ค่ะ ก่อนใช้ก็เอามาล่อนก่อนนะคะ เราต้องการดินที่มีเนื้อละเอียดนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำ โดยอัตราการใช้ก็คือดินหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนค่ะเสร็จแล้วก็ผสมคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ กระถางที่เราใช้ปลูกวันนี้เนี่ยเป็นกระถางแคคตัสขนาดเล็กค่ะ ตัวนี้เวลาปลูกก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ใส่ดินลงในกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เอาบันไดเศรษฐีหรือว่าตีนตะขาบของเราเนี่ยปักลงไปค่ะ ต้นที่เราใช้ปักลงไปเนี่ยก็คือความสูงไม่เกินประมาณห้าเซนนะคะ ต้นเล็กๆเตี้ยๆแบบนี้จะมีความสวยค่ะ กระถางหนึ่งก็ปักอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะคะสำหรับว่านตีนตะขาบหรือบันไดเศรษฐีนอกจากชื่อเป็นมงคลแล้วนะคะ เขายังมีสรรพคุณช่วยแก้พิษตะขาบ แก้พิษพวกแมลงสัตว์กัดต่อยด้วยค่ะ โดยการนำยางเขาเนี่ยไปทาบริเวณที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ จะทำให้หายปวดด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังช่วยแก้อาการพกช้ำบวมยอกเคล็ดต่างๆได้ดีนะคะ วิธีการก็คือนำใบและต้นนำมาตำผสมกับเหล้าค่ะ เสร็จแล้วเอามาทาหรือพอกตรงบริเวณที่มีอาการนะคะ แค่นี้อาการต่างๆก็จะเบาและก็ทุเลาไปมากเลยค่ะ หลังจากที่เราปักชำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดาวก็จะทำการกดดินนิดนึงแบบนี้ด้วยค่ะ เพื่อให้ดินมีความแน่นนะคะ แล้วก็ต้นจะได้ไม่โยกเยกไปมาด้วยค่ะ หลังจากที่ปลูกเสร็จวันนี้ก็ปลูกหลายต้นเลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามารดน้ำค่ะ สำหรับต้นที่ไม่ใช่ส่วนยอดนะคะ ดาวก็ตัดให้สั้นแล้วก็นำมาปักชำแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกยอดใหม่สวยงามเลยนะคะ ที่วางก็หาที่วางที่ร่มหรือร่มลำไรค่ะ และช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเอาไปตากแดดตากฝนนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ สำหรับการรดน้ำเนี่ยก็รดน้ำอาทิตย์ละแค่ สองถึงสาม ครั้งก็พอค่ะ ดูที่วัสดุปลูกด้วยนะคะ เพราะเขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้ชอบน้ำมากนัก ยิ่งช่วงนี้อาจจะเน่าได้ง่ายด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูได้นะคะ สวัสดีค่ะ